A few moments later.
ค่ะหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะจัดเป็นการศึกษา3ระดับค่ะ2นะคะระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะก็คือมัธยมศึกษาปีที่1ถึงปีที่3นะคะจัดเป็นช่วงอายุการศึกษาเนี่ยช่วงสุดท้ายของวิชาภาคบังคับนะคะมุ่งเน้นเนี่ยให้ผู้เรียนได้สำรวจความถนัดแล้วก็ความสนใจของตนเองค่ะส่งเสริมพัฒนาบุคลิกภาพส่วนตนนะคะมีทักษะในการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ คิดในการแก้ปัญหาค่ะ มีทักษะในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ค่ะ มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ แล้วก็มีความสมดุลทั้งด้านความรู้ ความคิด แล้วก็ความดีงามค่ะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยด้วยค่ะ ตลอดจนใช้เป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพ แล้วก็การศึกษาต่อในมัธยมปลายค่ะ
3. ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 การศึกษาระดับนี้เน้นการเพิ่มพูนความรู้และทักษะเฉพาะด้าน สนองตอบความสามารถ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียนแต่ละคนทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพ มีทักษะในการใช้วิทยาการและเทคโนโลยี ทักษะกระบวนการคิดขั้นสูง สามารถนำความรู้ไปใช้ประยุกต์ ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการศึกษาต่อและประกอบอาชีพมุ่งพัฒนาตนและประเทศตามบทบาทของตน สามารถเป็นผู้นำและผู้ให้บริการชุมชนในด้านต่างๆ
ตารางแสดงโครงสร้างหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานในแต่ละระดับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยครับ ระดับชั้นประถมศึกษา ป.1 ป.2 ป.3 200 ชั่วโมง ป.4 ป.5 ป.6 ครับ 160 ชั่วโมงครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ครับ ป.1 ป.2 ป.3 200 ชั่วโมงครับ ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 160 ชั่วโมง วิชาวิทยาศาสตร์ เวลา ป.1 ป.2 ป.3 80 ชั่วโมง ป.4 ป.5 ป.6 ก็ 80 ชั่วโมงครับ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ย่อยของป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ครับ ใช้เวลา 160 ชั่วโมงครับ ย่อยออกมาก็คือประวัติศาสตร์ครับ ใช้ 40 ชั่วโมงป.1 ถึงป.6 ศาสนาศีลธรรมจริยธรรมหน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม เศรษฐศาสตร์แล้วก็ภูมิศาสตร์ใช้เวลา80 ชั่วโมงเหมือนกันครับทั้งป.1 ถึงป.6 ครับ ศิลปะใช้เวลา80 ชั่วโมง ทั้งระดับประถม การงานอาชีพและเทคโนโลยีใช้ป.1 ถึงป.3 ใช้เวลา40 ชั่วโมงครับป.3 ป.6 ถึงป.4 นะครับใช้เวลา80 ชั่วโมง ภาษาต่างประเทศครับป.1 ป.2 ป.3 ใช้เวลา40 ชั่วโมงครับป.4 ป.5 ป.6 ใช้เวลา80 ชั่วโมงครับ รวมเวลาพื้นฐานครับของ ระดับประถมศึกษา ของป.1 ถึงป.6 นะครับใช้เวลา840 ชั่วโมงครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนใช้เวลาไปทั้งหมด120 ชั่วโมงของแต่ละระดับ ชั้นนะครับ รายวิชาและกิจกรรมของสถานศึกษาเพิ่ม เติมความพร้อมและจุดเน้นนะครับปีละไม่เกิน40 ชั่วโมงครับ
ครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ภาษาไทยม.1 ถึงม.3 ภาษาไทยม.1 และม.2 120 ชั่วโมง 3 หน่วยกิตนะครับม.3 160 ชั่วโมง 3 หน่วยกิตม.4 ถึงม.6 240 ชั่วโมงนะครับ 6 หน่วยกิต คณิตศาสตร์ม.1 ถึงม.3 120 ชั่วโมง 3 หน่วยกิตนะครับม.4 ถึงม.6 240 ชั่วโมง 6 หน่วยกิต วิทยาศาสตร์ม.1 ถึงม.1 และม.2 160 ชั่วโมง 3 หน่วยกิตม.3 160 ชั่วโมง 3 หน่วยกิตม.4 ถึงม.6 240 ชั่วโมง 6 หน่วยกิต สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับม.1 ถึงม.3 160 ชั่วโมง 4 หน่วยกิตครับม.4 ถึงม.6 320 ชั่วโมง 8 หน่วยกิตครับ ประวัติศาสตร์ม.1 ถึงม.3 40 ชั่วโมง 1 หน่วยกิตม.4 ถึงม.6 80 ชั่วโมง 6 หน่วยกิตครับ ศาสนาศีลธรรมจริยธรรมหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการ ดำเนินชีวิตในสังคม เศรษฐศาสตร์ม.1 ถึงม.1 ถึงม.3 160 ชั่วโมง 3 หน่วยกิต ม.4 ถึงม.6 240 ชั่วโมง 6 หน่วยกิต สุขศึกษาและพละศึกษา ม.1 ถึงม.3 80 ชั่วโมง 6 หน่วยกิต ม.4 ถึงม.6 160 ชั่วโมง 3 หน่วยกิตครับ ศิลปะ ม.1 ถึงม.3 80 ชั่วโมง 6 หน่วยกิต ม.4 ถึงม.6 160 ชั่วโมง 3 หน่วยกิตครับ การงานอาชีพและเทคโนโลยี ม.1 ถึงม.3 80 ชั่วโมง 6 หน่วยกิต ม.4 ถึงม.6 160 ชั่วโมง 3 หน่วยกิต ภาษาต่างประเทศ ม.1 ถึงม.3 80 ชั่วโมง 120 ชั่วโมง 3 หน่วยกิต ม.4 ถึงม.6 240 ชั่วโมง 6 หน่วยกิต ก็รวม ตารางเรียนพื้นฐาน ม.1 ถึงม.3 880 ชั่วโมง 22 หน่วยกิต ม.4 ถึงม.6 1,640 ชั่วโมง 41 หน่วยกิต กิจกรรมพันธนาการผู้เรียน ม.1 ถึงม.3 120 ชั่วโมง ม.4 ถึงม.6 360 ชั่วโมง รายวิชากิจกรรมที่ สถานศึกษาจัด เพิ่มเติมตามความพร้อม และจุดเน้น ม.มัธยมต้น ม.1 ถึงม.3 ปีละไม่เกิน 200 ชั่วโมง ม.4 ถึงม.6 ไม่น้อยกว่า 1,600 ชั่วโมง รวมเวลาเรียนทั้งหมด ม.1 ถึงม.3 ไม่เกิน 1,200 ชั่วโมงต่อปีครับ แล้วก็ม.4 ถึงม.6 รวม 3 ปีไม่น้อยกว่า 3,600 ชั่วโมงครับ
3.5 นะครับ เกณฑ์การวัด ผลประเมินผลนะครับ การวัดผลประเมินผลการเรียนรู้นะครับผม แบ่งออกเป็น 4 ระดับนะครับ ได้แก่ ระดับชั้นเรียน ระดับชั้นศึกษานะครับ ระดับ เขตพื้นที่ที่การศึกษานะครับ และระดับ ชาตินะครับ ประกอบด้วย 1. การประเมินระดับชั้น เรียนเป็นการวัดและประเมินผลที่อยู่ในกระบวนการ จัดการเรียนรู้นะครับ เป็นกระบวนการตรวจสอบนะครับผมพัฒนา การ ความก้าวหน้านะครับ ในการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับผม
การประเมินของสถานศึกษานะครับ ก็เป็นการ ตรวจสอบ ของผลการเรียนนะครับ ของรายปีแล้วก็รายภาคครับ และเป็นการประเมิน การจัดการศึกษาของสถานศึกษาครับ
ครับต่อไปนะครับ 3. การประเมิน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
นะครับ เป็นการประเมินคุณภาพ
ผู้เรียนในระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ตามมาตรฐานการเรียน
รู้ตามหลักสูตรสาระการเรียนรู้แกนกลางขั้นพื้นฐานนะครับ เพื่อ
ใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนา
คุณภาพ การศึกษาของเขตพื้นที่
การศึกษานะครับ
เกณฑ์ข้อที่ 4 นะคะ การประเมินระดับชาติ เป็นการประเมินคุณภาพผู้เรียนในระดับชาติ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ สถานศึกษาต้องจัดให้ผู้เรียน ทุกคนที่เรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประถมศึกษาปีที่ 6 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เข้ารับการประเมินค่ะ
ครับ 3.5 นะครับ เกณฑ์การวัดประเมินผลนะครับ สถานศึกษาในฐานะผู้รับผิดชอบจัดการศึกษานะครับ จะต้องจัดทำระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนของสถานศึกษาให้สอดคล้อง และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ และแนวปฏิบัติที่เป็นข้อกำหนดนะครับ
เอกสารหลักฐานการศึกษา เป็นเอกสาร สำคัญที่บันทึกผลการเรียน ข้อมูลและสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาของผู้เรียนในด้านต่างๆ แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. เอกสารหลักฐานการศึกษาที่กระทรวงกำหนด 2. เอกสารหลักฐานการศึกษาที่สถานศึกษากำหนด
สถานศึกษาสามารถเทียบโอนผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ในกรณีต่างๆ ได้แก่ การย้ายสถานศึกษา การเปลี่ยนรูปแบบการศึกษา การย้ายหลักสูตร การออก กลางคันและขอกลับเข้ามาศึกษาต่อ การศึกษา จากต่างประเทศ และขอเข้าศึกษาต่อในประเทศ นอกจากนี้ยังสามารถ เข้าเทียบโอนความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆอื่นๆ เช่น สถานประกอบการ สถาบันศาสนา สถาบันการฝึกอบรมวิชาชีพ แล้วก็การจัดศึกษาโดยครอบครัวครับ